อ่ะนะครับ ทีนี้ พอได้ชื่อไปแล้วนะครับอ่ะครูจะทำของครูเป็นตัวอย่างนะครับ ชื่อของครู นะครับนะ เราสามารถใช้นะครับ เนื่องจากตอนนี้ตัวอย่างของเราหนึ่ง สอง
ไม่คิมเป็นไม่คิมซะ
สามสี่อ่ะพยายามตัวนี้ให้มันครบแปดคนให้มากที่สุดนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราไม่ตัดนะครับ ถ้าเราไม่ตัดเวลาเราไปแนบอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเขาเรียกว่าส่วนที่มันมันเหลือพวกนี้มันจะสิ้นเปลืองเราโดยที่เราไม่ได้ใช้นะครับนะโดยขนาดนะครับ โดยขนาดตัวนี้เราก็จะวัดระยะมันโดยประมาณนะครับ เผื่อเวลาเราใช้ในการติดขอบตัวนี้นะครับนะ โดยระยะก็ประมาณนี้แหละห้าเซนนะครับสี่เซนห้าเซน พอตัวนี้ประมาณสี่เซนห้าเซนใช่ไหมครับ ห้าเซนอ่าเราก็วัดมาข้างอะไรครับ มาข้างล่างด้วยอ่าด้านข้างด้วยประมาณ
ข้างล่าง
ดูนะครับดูเส้นตัวสุดท้ายอ่าเราติ๊กที่ประมาณห้า เราติ๊กที่ประมาณห้า ก็ได้ นะครับจริงๆห้ามันก็ยังเยอะอยู่นะครับยังเยอะอยู่อันนี้ก็โดยนะครับไม่ตายตัวนะครับไม่ตายตัวด้านข้างทีนี้พอเราได้อย่างนี้ปั๊บเราก็ ตัดนะครับ ตัด
โอ้แม่ครับ เห็นกูได้อันงัดอันไม่แล้ว
ตัด
ครับ ได้
ตัดนะครับทีนี้เราก็ เส้นตรงเนาะจากจุดสองจุดนะครับเราก็ลากเราก็ตัด
เว้น
มาดูนะครับ ครูบอกให้มาดูก่อนลูกมาดูก่อนมาดูก่อน
ครับ
มาดูนี่ก่อน
ครับ
วางมือแล้วนะ นะครับ เราก็วัดระยะให้มันได้นะครับต้องผสมอย่าให้มันเหลือมากเกินไป นะครับครูถึงบอกว่ามันอยู่ที่ขั้นตอนการออกแบบของพวกเรา ทีนี้พอเราได้นี่คือแบบนะครับอันนี้คือชื่อครูครูทำให้ดูตัวอย่างก่อนทีนี้พอเราได้แบบเสร็จนะครับนะ ทีนี้นะจริงๆแล้วเราก็ต้องวัดวัดวัดเหมือนเดิมนั่นแหละแต่นะครับวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ นะบางคนมันติดตรงไหนเราจะติดด้านหลังอันนี้ก็เป็นกระดาษโปสเตอร์นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบดีก็ราคาแพงหน่อยสี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาทต่อแผ่น นะครับนะ ดังนั้นอันนี้นะครับ แต่ถ้าเราสามารถทำได้หลายตัวนะครับสามสิบห้าบาทต่อแผ่นนะเราเวลาเราออกแบบเราทำได้หลายตัวทีนี้ถ้าเราไปทำออกแบบแล้วนะครับ มันก็ได้กำไรมากกว่าสามสิบห้า นะครับนะดังนั้น ก็ถือว่าได้กำไรนะครับได้กำไรอยู่นะครับถ้าเราทำตัวนี้อ่ะทีนี้พอเราได้แบบเสร็จแล้ว นะ แบบเราได้เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ กาวเวลาเราทานะครับนะครับทาพยายามอย่าให้มันโดน โดนตัวอักษรเวลาเพราะเวลาเราตัดเนี่ยมันจะอะไรครับ นะมันจะกินเขาเรียกว่ามันจะกินตัวหนังสือแล้วตัวหนังสือของเราเวลาเราตัดแบบมันจะไม่
สวย
สวยมันจะไม่คมพูดง่ายๆนะครับภาษานะครับนะ ทำไมถึงเป็นตัวโปร่งที่ครูบอกว่าต้องเป็นตัวโปร่งเพราะเราใช้แบบอ่าการสกรีนนะครับแบบ แบบใช้กระดาษสติกเกอร์นะครับไม่ใช่การถ่ายฉายบล็อกเหมือนไอ้ที่เธอทำความสะอาดอันนี้จะเป็นการเคลือบ การฉายบล็อกนะครับอันนี้สามารถทำได้เป็นหลายร้อยตัวนะครับนะ ทำทีนึงก็หลายร้อยตัว แต่อันนี้อย่างมากสุดก็อยู่ที่ ประมาณสิบตัวต่อต่อครั้งนะครับสิบตัวต่อครั้งขึ้นอยู่กับ รายละเอียดของตัวหนังสือถ้าเป็นตัวหนังสืออย่างเงี้ยได้หลายตัวอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นเล็กๆละเอียดหน่อยนะอันนี้จะใช้อยู่ที่ว่า สี่ห้า ตัวนี้ก็ลายเส้นก็จะเริ่มหายแล้ว นะครับนะมันจะยาก เราก็พยายามหาดูร่องสังเกตดูร่องนะครับอย่าพยายามเอาให้มันใส่ในตัวหนังสือนะครับพยายามนี่ครับนิดนึง
ตัวให้ส
อืม นะ เพราะ
ชุ่มเขาได้แล้ว
พยายามอย่าให้มันโดนตัวหนังสือหรือถ้ามัน ไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจนะครับไม่มั่นใจคือยังไง ที่อยู่ตัวหนังสือนะอย่าให้มันลงอย่าลงเข้ม เอาพอมัน อย่าให้แล้วก็สองอย่าให้มันเป็นก้อน คือเป็นก้อนอะไรครับอย่างเงี้ยเห็นไหมเราต้องเกลี่ยเกลี่ย เกลี่ย นะครับเพราะตอนเราตัดแบบแบบนี้เสร็จปั๊บมันก็ออกไปแล้วนะครับเราพยายามอย่าให้มันอันนี้นะครับ พยายามเกลี่ยเกลี่ยให้มันอย่าให้มันเป็นก้อนตรงตัวแถบตรงสือทาได้ ทาได้แต่อย่าอย่าให้มันเป็นก้อนนะครับ นะครับอ่ะอันนี้ เสร็จ ทีนี้หลังจากที่ เราทากาวเสร็จแล้วนะครับ เพราะส่วนที่เราตัดคือส่วนนี้นะครับส่วนขอบนี้เพื่อยึดไม่ให้มันเคลื่อนเราเวลาเราตัดนะครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บนะ
โอ้โห
พอเราได้เสร็จนะครับ เราก็ มาวางแนบนะครับสาเหตุที่ยังไม่ตัดก่อนเพราะเราวางแนบแล้วเราค่อย นะครับ ทีนี้รีดนะครับ พยายามรีดจากกลางออกมาด้านนอก นี่ครับรีดกลางปุ๊บออกมาด้านนอกนะครับรีดพยายามให้ด้านกลางตัวนี้ให้มัน อ่า เขาเรียกว่าให้มันแนบสนิทที่สุดนะครับพอหลังจากที่เราได้เสร็จแล้วก็สามารถ ตัดโดยใช้คัตเตอร์ก็ได้หรือใช้กรรไกรตัดก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับนะแต่คุณเลือกที่จะใช้กรรไกร นะครับ ก็ถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงเราก็เลื่อนมาอีกเราก็ได้พื้นที่เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอยู่นะครับนะ นะเพราะจริงๆแล้ว เราจะใช้คือส่วนนี้ นะครับ นะ นะหรือจะตัดตามขอบกระดาษก็ได้นะครับแต่ว่าครูดูแล้วครูเสียดายกระดาษสติกเกอร์ ครูก็เลยเลือกที่จะ ขอพื้นที่กินมาอีกนิดนึงหน่อย นะครับนะ นะครับ นะเดี๋ยวจะมองไม่เห็นในกล้องเนาะ นะครับอ่า อ่าทีนี้พอเสร็จตรงนี้นะครับ อ่า นี่คือเราได้แล้วนะครับแบบของเราทีนี้นะครับ วิธีนะครับนะเราอย่าอย่าไปตากแดดโดยตรงนะครับ คือถ้าเราไปตากแดดโดยตรงแสงแดดโดยตรงนะครับ สติกเกอร์มันมีความเป็นไอ้ตัวนี้ของมันอยู่มันจะย่น นึกออกไหมครับมันจะย่นเป็นเกิดฟองน้ำ เกิดย่นมันเกิดฟองน้ำดังนั้นเราก็หนึ่งใช้วิธีตากพัดลมให้พัดลมพัดให้มันแห้ง สองก็คือเอาไว้ลักษณะแบบปกติอย่างนี้แหละให้มันแห้งโดยธรรมชาติอย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาที แต่ถ้าแดดจัดๆอย่างนี้ก็ประมาณ ก็ถ้าอยู่ในร่มหน่อยก็ประมาณยี่สิบนาทีสามสิบนาทีแต่ถ้าแดดจัดๆก็ประมาณห้านาทีเอาตากแล้วก็รีบเข้ามา ตากพอให้มันเข้มแห้งระดับหนึ่งก่อนแล้วก็เอาเข้ามาผึ่งไว้ในร่มนะครับนะตรงนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะ ไปขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ แบบแล้วเราทีนี้ก็จะมาสู่ขั้นตอนในการตัดสติกเกอร์นะครับนะ จริงๆอ่ะมันจะมีของครูมันจะมีไดร์เป่าผมอยู่